เพิ่นได้บ่อนใหม่ สวัสดีพี่น้องมาพอกันดีละกับสองสาวลาวใต้ พากินพาเที่ยว พาอยู่ไฮ่อยู่นา มื้อนี้พาพี่น้องมา เฮ็ด เฮ็ดคอกเป็ด เพราะว่าบ่อนมันอยู่แต่เก่าน่ะมันเปื้อนได้พี่น้องแล้วก็อยู่ใกล้บ่อน แต่งกินแต่งอยากเนาะเฮ็ด บ่อนไก่บ่อนเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสกปรกมันเหม็นได้ก็ได้สิย้ายมา สิย้ายมาเอ สิย้ายมาเฮ็ดอยู่ ติดกับหนองน้ำนี่ ลูกพี่เพิ่นก็นั่งซักไม้ ตอก ซักไม้เพื่อ มัดกับตะนาง ให้มันแน่นแล้วก็บ่ให้เป็ด ลอดออกไป ให้มันแน่นหนา เพื่อบ่ให้เป็ดมัน ลอดเพราะว่าเพิ่นสิห้อย หินตาม ใต้ตะนาง แล้วบัดนี้ เราก็สิมาขุดขุม ฝังเสา พอละมัดตะนาง ให้มันแน่น ขุดก็สิขุดยากได้เด้อพี่น้องเพราะว่ามันไอ้ติดหากหากไม้ ไม้ไผ่ไม้สางไฟ เบิ่งลูกพี่ ลูกพี่เพิ่นกำลังมัดมัดหิน ตามช่องตะนาง ห่างๆกันแหน่หน่อยหนึ่ง เพื่อบ่ให้เวลาเป็ดมันลอยน้ำมันก็จั่งสิบ่มุดลอดไปทางนอก ในบ่อก็มีปลาเด้อพี่น้องแต่ว่า เป็ดมันก็สิกินแหน่แหละ แต่ว่า ย้ายออกมาให้เป็ดมันได้อาบน้ำแหน่ เออ พอขุดแล้วเราก็สิฝังเอาเสามา ฝัง ขุดได้บ่ลึกปานใดเพราะว่าเพราะว่ามัน ขุดยาก หินแหน่แล้วก็ หาก ไม้หน่อไม้แหน่ ก็ค่อนข้างขุดยาก หลังจากถมแล้วเราก็สิตอกให้มันแน่น ขนาดฝนตกเลยนี่ขนาดฝนตกนี่มันยัง
แม่เห็นจกใหญ่บ่
อยากขุดยากหน่อยหนึ่ง
แม่ จกตัวใหญ่อยู่ใส่
อากาศก็ดีดีพี่น้อง อยู่ไร่อยู่นา ฝนกำลังหยุดตกไป พอแล้วนะเราก็สิมามัด มัดตะข่ายหรือว่าตะนาง ให้มันแน่น เป็ดจั่งสิบ่บินข้าม มัดให้มันสูงสูงแหน่ แต่ว่าคันยังบินข้ามได้ก็จำเป็นได้ตัดปีก เบิ่งวิวภูเขาภูสะเหลา ทางนั้นคือสิแม่นฝนตกแรง มืดเบิดเลย ภูเขาก็ได้ มัดสูงสูงแหน่ ไคแหน่แต่บางบ่อนก็ มัดติดกับน้ำ ไอ้ไม้ไผ่นั่นเด้อ มันก็ได้ง่ายแหน่ ตามซอกตามมุมตามขอบเราก็ต้องได้หยิบให้มันถี่ถี่ เชือกมัดให้มันถี่ถี่ เพื่อบ่ให้เป็ดมันลอดออกไป เป็ดนี่มันแฮ่ง ซนหาแจนั้นแจนี้ในทาง เราว่าเรามัดดี หยิบดี มันก็ยังออกได้ แหน่บ่พอเท่าใดฝนก็ตกมาอีกแล้วพี่น้อง ฝนตกมาอีกแล้ว อากาศดี เอ่อ ความเย็น กลางค่ำกลางคืนก็บ่ได้เปิดพัดลมดอกพี่น้อง เพราะว่ามันเย็น นี่ แล้วเราก็สิตอกไม้ตามขอบ ตอกตามไม้ตามขอบ บ่ให้มันลอดออกมา ลูกพี่ พี่เพิ่นก็สิตอกตอกตอก เป็นคนตอก สาวลาวใต้ก็สิเป็นคนหยิบ
ปุ๋ย
นั่น หลังจากนั้นก็เรียบร้อย แล้วล่ะพี่น้อง เฮ็ดให้เป็ดลอยน้ำดิ ต้อมแต้มต้อมแต้มมันสิกินปลาหรือมันสิ ลอยน้ำ ก็ย้านมันกินปลาเบิดอยู่ <laughs> นี่
ดื้อมันเด้อ
คอกมันแล้วล่ะพี่น้อง กำลังสิมาเนี่ยมันเปื้อน สิย้ายไปบ่อนมีน้ำ
ชกกะเปะได้ชกกะเปะได้
ให้มัน สิย้ายไปบ่อนมันมีน้ำ ให้มันได้อาบน้ำอาบในนี่มันสกปรกได้นี่ เปื้อนจืนฝนตกดินก็แห้งเปื้อน นี่ <laughs> ตักไปทางนั้น
ตักเลยเฉย ไปแนวใหญ่ขึ้นไหมใหญ่ขึ้นไหมบักละ
เนี่ย ใหญ่เฮือดไหม บักลาครับ นั่น อยู่บ่
เออผู้ดีแหละเบื้องโฮมหันเอาเบื้องโฮมเอาเฮ็ดห้างให้ตัวแม่เนาะ
อืม นั่นอุ้ยง่ายขนาด อยู่บ่นี่ ไปนะแม่ไปจับแม่ใหญ่
เอาอยู่ไทยให้
บ่ ก็บ่เชื่อมือจ้ะ จะสิดอกแดก
อ่ะแม่ใหญ่จับไปห้างแต่ละตู้เดี๋ยวนะจับ
ไปบ้านอะไรอะ
จับไปน้ำเอา เอาไป เออเอากระสอบลง
เอาอีกปะพะ
อันเดะเอาไป
นี่ ท่างนี้ท่างนี้ นั่น ลงบ้านใหม่อ้าว ตำเต็มตำเต็ม นี่
ครั้งหลายจนไปบ่เป็น
<laughs> ไป
พิการ
เต้วเอามันไปลงน้ำเบิ้ง
ตายตายตาย
นี่
เป็ดไก่จะพิการ
<laughs>
จะเหาะแล้ววะน่ะ
เออ นี่ ตัวยังตื่นบ้านใหม่ นี่ ยังตื่นยังตื่นบ้านใหม่อยู่ นี่ <laughs> นี่ได้ลอยน้ำ โอ้ยน่านได้อาบน้ำ <laughs> ขึ้นน่ะ
นี่ออกได้นะ
เออ นั่นอู้หู ยี่ นี่ตรวมตรวมไปไปเลย ไปอาบน้ำ นี่ นี่ อู้หู นี่โอ้ยดีใจว่าสัน นี่ร่างโตโอ้พี่พี่ โอ้ โอ้ โอ้
หา
โอ้
ค้อนใหม่มันง่อย
โอ้ โอ้ตัวผู้ใหญ่
ต้องหาค้อนใหม่ไม่มันง่อยเด้อวันนี้
เด้บอลประพุดนี่ อยู่นี่ก็มีนี่
โอ้ย ต้องหา มันจังบ่เปื้อนดินหาแต่มันสูงๆมันง่อย
น้ำโอ้ยมวนมวนมวน นั่น ตุ้มนี่ อ้าว ตู้ ปั้นถึงเด็กพุ่นน่ะโอ้ยปั้นถึงเด็กรางวัลที่หนึ่งพุ่นบ่ได้บ่ นี่
เอามันมาเบิดหันโอ้ย ดีรถที่ดินพื้นบ่อยาก
<laughs> นั่นโอ้ยคือเป็ดแน่บาดนี่ แต่ก่อน <laughs> แต่ก่อนพ่อใหญ่แล้วว่าคือแห้งวะ <laughs> คือแห้งกินศพนี่ อันนี้มันละว่า
เบื้องต่อ
<laughs>
โอ้ยคนงอน
โอ้ พุ่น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  มวนคักบาดนี้เออ พุ่น
โอ้ยไม่ได้จริงนี่
โอ้ย เบิดบ่ หวยคือบ่เบิดจักเที่ย
ร้ายให้ดีใช่ปะ
ได้แห่งดี นะ เรียบร้อย ยังแต่คนมาบ่เบิด คนมาบ่ทันละเบิด
เอาอย่ามันหยาดกัน โอ้ยห่างดีมันก็ถึกแล้วพอเอ้ย
ปั้นถึกเด็กพุ่นนะ
สามคนอเมริกาถืออันพ่อน้ำ
<laughs>
สามคนอเมริกาพ่อน้ำอเมริกา ตายวังโอ้ย ฟังไป
โอ้เบิ่งตัวนี้เบิ่ง
ตายหน้าว่ามันตายบ่ต้องมาเอิ้นกูหรอก
ม่วนแห้ง <laughs>
แต่กระสอบไปฟังโดด
เพิ่นโอ้ยเพิ่นม่วนแห้ง หัว
เนี่ยมันจังหานั่นนี่
เบิดแล้วบ่
เวลาเอามาใส่ประโยชน์มัน แต่เฮ็ดบาป มีแต่สิ่งคนบ่มี
ม่วนบ่บัดนี้ เพิ่นม่วนบัดนี้
ซอยกันเด้อ
<laughs>
จะเป็นยุ่นแห้งสภาพอะไร
นี่
เนี่ย แต่สิเขาอย่างดอกคอยตอก โอ้มวนยังไงวะค่ะ
ม่วนเป็นหยังบัด
โอ้
โตข้าวบัดนี้
ก็สิงามอยู่ดอกคนก็ได้ ตัวน้อยมันกับวันนี้มันกับแบบ
เออ
มันบ่เลยลอยน้ำมันกับปีมันก็ง่าย
ม่วนบ่บาดนี่คุณ อ้าวบ่ได้อยู่ได้เศร้า ขาวกระหม่อง นี่อาหารหมาข่อย ให้มันเบิดได้ระวังเตะผ่าได้ พ่อพ่อปาด ไข่เขาเป็ด กินได้อิ่มได้สองมื้อ
หันมาเอาตัวอื่นมา มามากินบัดนี้โอ้
ม่วนบ่บาดนี่
ไฟแน่บัดนี้ โอ้หันหัวอีดีคืออีพัวว่ามันบอกได้พ้นปรับเห็นบอก
ตุ้มนั่นโตน
เออ หัวไอ้มักสะอาด
เออ
ทุ่มมันเหลือเลยนะ มามันเหลือเท่าไหร่นับนับนับ ไก่นะไก่เตะมันเตะกันตา
นี่ ม่วนบ่บาดนี่ เพิ่นได้บอนใหม่